น,นี่จะเป็นของเก่าได้ oh. น่าจะแพงก็จะซือ้ออืมสิบล้านเพื่อได้คำขาวันบล้านปจิละชงตัว๋ว uh. <laughs> พี่น้องอันนี้ปลาเพิ่นนี่ได้สาวหาปีแล้วก็ผู้เป็นผัวหันได้ลอยปีพี่น้องสวัสดีทุกคนอ่าอีพีนี้เบาคุยกับเบาโนดอยู่บ้านา่าวเนะทุกคน บ้านอาว่านี่ก็จะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ติดชายแดนลาวเวียดนามพี่น้องเอออย่งไดกาอยากให้พี่น้องตามไปนำกันว่าเฮือนสารบ้านช่องเขาเจ้าเป็นแบบใดพี่น้องเดี๋ยวบอกคุยสีหลอกทายให้พี่น้องเบงิง่งเนาะโอเคตามไปเลยมันชวนไปแล้วไายกอง <c oughs> มาแต่องเนียนเนาะ <c oughs> เอาเกิด้ันี่ิมาไม่เกิดเนี่ยเกิดกับพระเลยเนาะไอ้กองขนาดไอ้กอง เอาที่นี้เราจะไปเลาะหมู่บ้านอาว่าวอ่าวเนาะนี่เขื่อนซานบานซองเขาเจ้าพี่เนาะเดี๋ยวจะเป็นเขื่อนมุงหยาเขื่อนมุงหยาในกาหาดูยากนะทุกคนหน้อยบานที่จะมี บันชวนบันชวนบันชวนโอ้อันนี้ใกล้บ่เจ้าเจ้าโอ้อันนี้หลานเพิ่นมาแต่ชวนมาแต่ไห้แล้วเนาะเจอแต่ไปได้เจอโอ้เจ้ามาแต่ชวนแล้วพี่น้องขึ้นข้าวเสาเมดแล้วเนาะบ่จชาด้วยจย่าชาเนี่ยด้วยโอ้น้าใกล้หนาะ อาเจ้าเนี่ยอืมอันนี้เป็นลาเพิ่นเมิดพี่น้องะออันนี้เป็นลูกเนาะอือไอ้ลูกปลาเพิ่นโอ้เพิ่นเจ้าเลยบอสนี่บอสเพิ่นดุงไม้ลิงเน่อยอืออืออันนี่เป็นเหือนปลาเพิ่นเลยโอ้ยพี่น้องนี่เหือนเจ้าเพือนมุงหยานี่ก็จะหาดูหยาพี่เนอะสบายดีสบายดีครับบอ อือโอ้อันนี้จะเป็นผัวของป่าเพิ่นเป็นบ่โอ้ผัวของป่าผู้นั้นเนาะโอ้เดี๋ยวเอามาอามาตะเนาะตะอาเตะตะอาเตะตะอาเตะโอ้อันนี้จะเป็นบ้านอาวาวนี่จะเป็นชนเผ่าปะโกะพี่น้องอืมทวากะพานี่ก็เจ้าเอินอาเตะอาเตะอาเตะเป็นบ่เอออาเตะ แต่ว่าชนเท่าเขาดูเขาจะเอินว่าอาจ่อยอืมอืม <mostrar> น <at t elite> mm ี่พี่น้องเท้าแล้วเนาะอืมได้อายุจากปีหลายเสะกุมารเจ้ะเสะจิตกุมาอายุเสะกุมารตุโยตัยอ่าตยตัก็อายุอายุตุโยตัยตุโยตุโยเกือบอ่าไม่ตุโยรัยยตุโยตัยเกือบโมัวลำกุมาโอ้ได้ลอยปีพี่น้องลอยปี ยันใั่แนวภาพเพิ่นเนาะโอ้เธอว่าสมัยสรงครามแต่กี้เพิ่นยังอยู่ได้พี่น้องอืมอืมอืมอมทำไมทรามังโย่อโอ้อันนี้คือคนโบราณว่าสันเนาะอืมคนทีอ่าเคยลำบากสมัยสรงครามแต่กี้การเลือแต่เพิ่นทีได้อยู่และยังมีชีวิตอยู่พี่น้องอืมโอ้พี่น้องเอ้ออันนี้เหตุอาจรอ่าอ่าลองกอนมั้เนาะ เอ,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 อาบุงเอาืมเอาไมพุงเห็ดอาแตะอาแต,าาตา่แมบบ่ว่ากระพาพี่น้อง <laughs> โอ้บันนี้สิถามาปะเพ่นอายุอายุจากพี่แหละตวัวเอมเกือบอ่าจำอะไรหมาตัวเกืออะไม่ควงอืมควงบัตรจิละชงตุ้ยพี่นอ้องอันนี้ปลาเพ่นนี่ได้ สาวหาปีแล้วก็ผู้เป็นผัวหันได้ลอยปีพี่น้องโอ้ผัวได้ลอยปีแล้วก็ผู้เป็นเมียนี่ได้สาหาปีโอ้ยพี่น้องโอ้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 ปสตัวอืมก่หอดไก่ชิอดสามสบปีน่าจะชาวาวเก่าเนอะชาวเก่ปีชาวเก่าปีแมนแมนแมกล้ชหอดามสิปี โอ้แต่คุตังไม่เห็นโตอากาอ่ออไก่คืออาก่กั้นไก่ก้อนอากายก้อนออ่อไก่กั้นเอออ๋ออืมถือว่าลูกลูกยิงนี่บ่มีมีแต่ลูกชายพี่น้องอืมูมูตังไงม้าเยอะอ่ะจ่อยก็ถูกปัดยิงไงปัดยิงไงโบนมุดลำโอ้ถือว่าหกมือนี่ได้อันนึงกระผานะพี่น้องเหมืนเห็ดเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อตัดแตยบ่ตัดแตยอันนี้มาแตยมูลลำอันนี้มาไแตยโอ้แเป้แช่น่ว่าอันนึงนี่ขายซ้ำแชนกีบพี่น้องซ้ำแชนกีบนี่ถวาอะไรเป็นเงินบาทนี่ก็ตกประมาณหกร้อยบาทเนาะพี่น้องประมาณนี้แหละโอ้นี่เอาไม่พุงเห็ดกระเาพี่น้องคักคักคัก เอาเอาเอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อกำเอิญกำเอิญเออจ้าฮู้ภาษาเวียดนามได้พี่น้องบันชวนยนฮักยังเหียนยังเหียนที่ทองได้แหละปอฮะโอ้เหียนปอฮะพี่น้องเหียนอยู่ห้องปอฮะเหียนเก่งบอกอ่านได้บอกหนังสืออ่านได้บอกพอได้โอ้ตั้งใจเหียนเด้ออืมอืมโอเคขอบใจขอบใจ เขาบัดนี้เบาคุยชิลลไปบานข้าเจ้านี่พี่น้องให้พี่น้องได้เอ่บังและได้ับชมไปนําการพี่น้องโอ้โหนี่เขื่อนสารบานชองข้าเจ้าีก็รบาคุยเดไปกับโอ้ถักลายพี่น้องอันนี้จะเป็นหมู่ข้าเจ้าเลี้ยงนี่นนห,นหมู่บานข้าเจ้าโอ้เหื่อนชานบานชองข้าเจ้านี่ก็จะเป็นเหื่อนแบบดังเดิมดังเดิมทุกคนอันนี้คือส้อนเผาปะโกะเนาะ มีนชนเผปาปะโกบของบานอาวาวเมืองสมวยแขวงสารวันพี่นาะโอ้นี่พี่นนอะเหือนกระเจ้านี่กระเจ้าเอาอันนั้นใบวหวรอว่าตามภาษาไทยเอิ่นว่าใบป่อกระเจ้ามุงพี่เนอะโอ้เห็ดเป็นหลังคาเป็นวงมนแบบนี้เลยนะพี่เนางโอ้โหขักขัดขัขเทวเฮือนแบบนี้กะ้าดูอยากแล้วพี่เนอง เอาอันนี้ก็คือเฮือนทีเงาที่ชุดในหมู่บ้านแต่ว่าเฮือนตัวนี้ขาเจ้าไม่ได้ยู่แล้วดเฮือนตัวนี้มันเป็นเฮือนหางพี่น,น้องนี่แบบเงาแบบซีเลนะพี่น้องนี่ห้อง 1, หนึ่งห้องสอง 3, ห้องสามห้องสี่ห้องห้าห้าห้องกุณเลยได้แต่ว่าขาเจ้าไ่ได้ยู่แล้วน่าจะลูกล้านคนเจ้าของเฮือนนี้น่าจะหลายพี่น,น้องอืมนี่หรือว่าน่าจะอ่า อคนเจ้าของเฮือนนี่น่าจะเอาเมียลายพี่น้องก็เลยต้องให้เมียที่หนึ่งนี่นอนเฮือนนี่เมียที่สองนอนเฮือนนี่มีที่มีเมียที่สามนี่นอนอ่ะห้องนี่มีที่สีนี่นอนห้องนั่นพี่น้องโอ้นี่แต่ว่าเขาเจ้าไม่ได้อยู่ในเฮือนหลังนี้แล้วพี่น้องตามเบาคุยบังนี่ก็โอหมู่บ้านขาเจ้านี่ก็ลายได้อืลายลิ สานบานซองเขาเจ้าอ,อันนี้จะเป็นเฮือนที่ดั้งเดิมโอ้เหเฮือนตัวนี้น่าจะามีคนยู่แล้วพี่น้องอืมนี่เห็นบอกโอ้สเสชาเฮือนนี่กะมันอยากสิล้มละได้นี่ได้นี่พี่น้อง หือเหือนสามช่องเออข้าเจ้ายัางอยู่ได้เหือนหลังนี้ได้อืมแต่ว่าเสานี่กะไก่ชิล้มละได้เข่าเขือนนี่ทำเบาคุยสังเกตเบิงังเนาะอืมพี่น้องนี่คือชมเขือนดังเดิมของซุนเผาปะโก,โก้อืมโอ้นี่ก็จะเป็นต้นมักเผาอยู่เดินบานพี่นมั้ยนี่หมู่บ้านข้าเจ้า อันนี้ก็เล่นแบบดังเดิมทุกคนเลยหัวหัวบ้างครับหัวมันหรอยอดดอกไม้พี่น้องโอ้เจ้าสื่อแพงได้พี่น้องดอกไม้แบบนี้ขจัดสื่อโลที่แสนแต่ว่าโอ้สื่อแพงขนาดเลยอืมอันนี้ก็จะเป็นทรงเฮือนแบบดังเดิมของชนเผ่าปะโกโอ้บันชวนบันชวนสวัสดี มาแต่หามาแต่สวนเลยบ่โอ้ไปได้ไปไปได้ไปแต่ละใก่อืมหมู่บ้านหมู่บ้านอาว่าแม่นบ่นี่หมู่บ้านอาว่านี่มีอยู่จากลังคาเหินบู้เลยนะอืมประมาณได้ประมาณสองร้อยบ่สองร้อยลังคาตามบ่หอดเลยบ่ฮอดบ่ลอยปลายเนาะอืมหอดพุ่นเลยบ่ หอดลุ่มหอดลุ่มคุณเนาะน่าจะลอยปลายลังคาเรือนพี่น้องแต่นี่หอดพุ่นเลยปะโอหลายเลยขอบใจขอบใจขอบใจหลายมันชวนบันชวนอืมอะดื้อบ่นี่อ่ะดื้อกำเอิญกำเอิญกำเอญในเวียดนามขอบใจลายขอบใจกำเอิญนะแปลเจ้ามดีแรงอ่ะจ้ะอ่กำเอิญกำเอิญนะแปลเจ้าอ่ะจ้ะเบิ้ลเพิ่นว่า ขอบใจพวกลานที่มาเบิังมาไายอันนี้อะดื้ออะดื้อน้อภาษานี่คล้ายๆกับอ่าภาษาชนเผ่ากระโดเนาะพี่น้องชนเผ่าปะโกปะโกกระโดอย่างคล้ายๆกันเนาาาะะเเนนนมมออ้อยโอ้อันนี้โหดบ่โหดโหดเตี้ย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  โหดเตี้ยนี่เขาเจ้าซื้อแพงไดเขาเห็ดเขาเห็ดเอาเองหมดรือซื้อซื้อซื้อเอาแต่ว่าอันนี้จะเป็นของเก่าได้น่าจะแพงเขาเจ้าซื้ออันหนึ่งนี่ข้าเจ้าซื้อสองสามแสนพุ่นไดอันเม็ดหนึ่งเม็ดเม็ดหนึ่งตัวนี้มัดหนึ่งบาทล้านโหโหเม็ดเม็ดหนึ่งสองล้านเม็ดหนึ่งสองล้านอือตัวเห็ดเขาเห็ดมานด้วยยังอันนี้ บคือกันแต่ว uh, uh, so so oh. so ่าเอ่ออาม่าฮัมม่าไตัเนาะอาม่าฮัม่าไ้ตัเนาะก็ม่าก็อีเจาะม่าอาม่ามันโดดนึงโดยนั่วไอ้นี่หุ่นแี้ว่าเพิ่นกับบูคือกันว่าจะเหตุด้วยยังแต่ว่าอันนี้เป็นของเก่า ของเก่าหาซุยหยากพี่น้องสินสิ่หนึ่งสองล้านบ่อเม็ดหนึ่งได้เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งสองล้านาพี่น้องเม็ดหนึ่งสองล้านเม็ดเม็ดเม็ดอันนี้น่ะชองล้านกี่เม็ดเดียวนี่ยปอตด้่แ่วหยากระเท้าแล้วอย่าไปอันนั้นได้อย่าไปใช้คออย่าไปใช้ไวลายอันตรายถ้าว่าพวกอ่พี่ คนที่เขาหุ้นราคาและคนที่ติดยาในข่าวเอาได้แต่ว่าแต่ว่าคนเราหลุมคือบอโนนี่บูฮูอะไรพี่น้องว่ามันยังอันนี้เขาเบิ่งแล้วว่าคือบมีราคาเนาะเขาบอกว่าคำมีราคาตอนตอนแต่ว่าใช้ข้อที่เคนใส่นี่ก็ถือว่าราคาสูงราคาสูงเม็ดหนึ่งนี่สองล้านสองล้านคำว่าอะไรเป็นเงินเงินบาทนี่ประมาณเท่าไหร่ประมาณพัน ประมาณพันสี่พันสี่เนาะพันสี่พันหพันสี่พันห้าเม็ดเดียวได้พี่น้องเม็ดเดียวแต่ว่าได้ได้จากเม็ดนี่อ่ะเบิ่งอันนี้จะเป็นของเก่าบ่นี่ดามาเตี้ยโอ้โถว่าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเม็ดโลมาเตี้ยเกือบหกล้านแล้วอันนี้ก็ของเก่าเม็ดนี่โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ห้าเม็ด อเป็นของเก่าเป็นของเก่าหายากแล้วเดี๋ยวนี้มีขายกับของปลอมเนาะอยู่ตลาดนะนาะ้องปลอมของปลอมเป็นนี่น้องปลอมอันนี้ของปลอมแมนแมนมันมีของแท้ของปลอมตัวหนึ่งเผ็ดมานเลยย่างแต่ตัวหนึ่ง่ของแท้บุหัวจาเผ็ดด้วยย่งนี่เออเออมันเป็นของเก่าแต่กี้นะเออม็ดละสองล้านกี่ หกเมตรอยู่ในข้อเปาทบหล้านบอกกว่าหกเมตรได้กว่าบอันตัวนี้ชายตัวนี้มีอยู่หเมตรแหละตัวนี้มีอยู่ห้าเมตดค่ะสิบสิบเอเมตรสิเมตรกับสล้านสิล้านโอ้กินนันโดราเวในแลงสองสี่สิบหกสิบแอ้ยสอล้านูได้อันนี้ก็คือกันอันนี้จะเป็นของเก่าของแกของเก่าหน่ชิปล้านชิปล้านอ่าโต๊ะ เป็นลูนแหละอยาเอาไวเอม่ะอะเพิ่นวาตัวได้วจริงได้นี่ได้สิบล้านเลยท่านี้จะเป็นเหล็กอเหล็กยั้งเป็นทองบ่แม่น่าจะเป็นทองนี่เป็นทองคำขาวบอกเออคำขาวเนาะเออหนักไดหนักเติบนี่ได้สิบล้านเพื่อใ้คำขาวกลานเห็นปะโอ๋ด คนภายนอกออมานี่บโบฮูเลยวันราคาเท่าแม่คแม่เบาๆนี่ข้าวโฮูขันขัเพเ่อนเบาๆนี่อยากก็โปตเวียกจุบอิเกนแม่แม่ดูในในโต้คนนี้นี่ร่วมมดนี่เศ้าสองกับ30บสกว่าล้านเลยพี่ว่าคนใส่เครื่องเอ็นแม่โอ้แต่ของเก่ามดคีของเก่าของแก่เนยโดยเอาขอบใจไหมใจลายใจลายกำเอิญกำเอิญกำเอิญเด้อ กำเอินเงียวคําอ้อนตาเจ้าหมดแม่หมดทำมั้งอ่ะๆยโดยๆเอาพี่น้องเดี๋ยวนี้กะคนชาวบ้านเขาเจ้าไปหายไปชวนหมดกันเลยบ่มีกิจกรรมที่จะถามเขาเจ้าหรือว่าจะสัมผัสชีวิตและเป็นอยู่ของเขาเจ้าพี่น้องเออตะกี้นี่คือหลายได้อืมเทียมซ้ํา ตะกี้นี่มู่งบานตัวนี้ก็จะเป็นเพือนมุ่งยามแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาจาก้าพัฒนาแน่ก็เลยมีเอาเงินเฮ็ดชวนมั่นชวนยังมีเงินเลยเอากระเบืองเขาพี่น้องบันชวนบันชวนสบายดีมาได้ไปไหาไปชวนบ่มาหนิอ๋ออุ้มลูกอมลูกเนาะ หมู่บ้านเฮานี่ก็เจ้าเห็ดอ่าชวนมันต้นเห็ดไฮบ่อกนหน้าหน้าเห็ดคือกัน้นหนาปะหน้ากรนะเฮ็ดเนาะอืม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 อ้เธอว่าอาชีพของหมู่บ้านนี่ก็เห็ดไฮเห็ดนาเห็ดชวนพี่เนาะอืมอืมอืมอ้าขอบใจหลายๆเด้ออืมใจขอบใจนี่คือน้ำริมร่วมของคนหมู่บ้านอยู่บ้านละบาวพี่น้องเชาไฟหรือว่างกะจะอาบกะจะแม่นน้ำทุนี้เมื่อพี่น้อง เนาะจังใดกะเบาคุยต้องขอบคุณในไลฟ์พี่น้องทีได้ติดตามและหับชมคลิปวิดีโอของเบาคุยมาตลอดเนาะคลิปวิดีโอนี้กะเบาคุยขอจบไปเพยงท่นนี้เนาะโอเคพี่น้องจังไดกะเบาคุยขอฝากพ,พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบาคุยในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเบาคุยฮ็ดคิดต่อไปพี่น้องโอเคบายบาย